Abstract 9.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Abstract Knife แล้วก็ครูต้อมมีดทำมือนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ทดสอบมีดนะครับ มีดพร้าขอนะครับ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะครับ นี่ครับ ขนาดใบราวๆ 11-12 นิ้วนะครับ คอมีดเป็นทองเหลืองนะครับ ตาครุฑ เป็นการหล่อทองเหลืองนะครับ ลายครุฑนะครับ ไม้นะครับ ไม้ด้ามขนาดอยู่ที่ราวๆ 40-50 เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ เป็นพร้าขอสำหรับงานเบานะครับ งานสอยกิ่ง งานตัดกิ่งนะครับ ด้วยความหนาที่โคนราวๆ 5 มิลนะครับ แล้วก็ไล่เรียวปลายจนไปถึงนี่ครับ ราวๆ 2 มิลนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบคร่าวๆให้ดูนะครับ ดูคมๆกันนะครับ วันนี้ก็จะลองกับไม้ไผ่แห้งๆนะครับ อันนี้ก็จะมีตาไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟันตาไผ่ดูนะครับ เดี๋ยวลองฟันไม้ไผ่ตันนะครับ ก็ ไม่ตันเท่าไหร่นะครับอันนี้หาได้ที่โรงเรียนนะครับเป็น กว่าจะหาได้นะครับ โอเค พระขอตัวนี้นะครับใช้งาน เป็นงานเบานะครับก็ไม่ได้เน้นการสับฟันนะครับเพราะว่าทรงมีด คืองานสอยกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่ง โอเค ก็คม ไม่มีเสียหายนะครับ นี่เป็นอบชุบนะครับบ่อเกลือนะครับเตาควบคุมอุณหภูมินะครับ จริงๆตัวนี้ลูกค้า สั่งมานานแล้วแหละนะครับ ก็ ไม่มีเวลาเก็บงานให้นะครับ ไม่ทำอีกแล้วนะครับทรงนี้ก็ทำพิเศษเล่มเดียวเพราะว่า ด้วยขั้นตอนแล้วก็การทำขึ้นรูปค่อนข้างใช้เวลานะครับ ก็เลย จะไม่รับงานทรงนี้อีกนะครับ ก็ทำพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า
มาพี่ขยะมาทางนี้ตามยายไปทางนี้ มาทางนี้ มาขึ้นมา เร็ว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 พี่ขยะ ทางนี้ลูกขยะขยะยายอยู่นี่ยายอยู่นี่ เดินมาเดินมา